นะครับเรียนเพื่อกรุณาทราบและก็ได้เตรียมตัวนะครับอาจจะยืน ตากแดดนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่าร้อน
ขออภัยครับชุมชนตำบลกำแพงอำเภอลาดแพ้วครับวันที่ 29 ตุลาคมนี้ครับ 7 นาฬิกาครับขอเชิญร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในเทศกาลออกพรรษาครับ
ครับก็ได้ประชาสัมพันธ์เรียนงานบุญนะครับในช่วงนี้ใกล้ออกพรรษาก็ถือว่ามีเทศกาลงานบุญในจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
พัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบน นะครับก็ขออนุญาตได้ เตรียมนะครับในการที่จะได้วางพวงมาลาเพราะว่าขณะนี้เวลา 8:42 น.นะครับก็อาจจะ ต้องเร่งอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ท่านประธานพิธีท่านจุลภัทรแสงจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เดินทางมาถึงและนำประกอบพิธีวางพวงมาลา
และศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนครับขอเรียนเชิญครับ
ได้สร้างขึ้นนะครับเมื่อเราเห็น พระบรมราชานุรูปนะครับพระ
ครับต่อด้วยการรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์
ครับตอนนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลนะครับวางพวงมาลาถวายราชสักการะ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เชิญร่วมอนุสรณ์สุพรรณมาศ
น้อมถวายราชสักการะพร้อมเพรียงกันนะครับ วิทยาลัยสงฆ์นะครับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งในวันนี้นะครับนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งพระองค์ได้ทรงก่อตั้งประธานพระราชทานนะครับวิทยาลัยนะครับวันนี้ก็จะได้ ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับวางพวงมาลาถวายราชสักการะก็
วางพวงมาลาครับ
ครับแล้วก็ พร้อมทั้ง สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาคร
ครับขอเรียนเชิญตำรวจน้ำสมุทรสาครบริษัทชัยนาวีจำกัดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร ครับขณะนี้ก็เป็น ลำดับต่อไป
ตำรวจน้ำสมุทรสาคร หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานนะครับขออนุญาตถ้าพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับจะได้ กระชับเวลาเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของการปฏิบัตินะครับ
นำโดยท่านพาณิชย์จังหวัดครับ นะครับท่านอนุสรณ์ไกรวัฒนุสรณ์ครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสาครนะครับตามด้วยอาสาธารณสุขพื้นฐานเทศบาลนครสมุทรสาคร นะครับตอนนี้พร้อมแล้ว ครับตอนนี้อาสาธารณสุขพื้นฐานเทศบาลนครสมุทรสาครนะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ครับต่อจาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับขอเรียนเชิญสพ.เมือง นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งตัวแทนโดยท่านอนุสรณ์ ไกรวนุสรณ์นะครับและก็เทศบาลการพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร โรงเรียนเอกชัย เกือบ100หน่วยงานนะครับรวมทั้งหมด นะครับและตามด้วยหน่วยงาน ในจังหวัดสารสิบทิศนะครับก็คือพระองค์ทรงเสด็จประพาสต้นและก็ทรงเสด็จประพาสยุโรปนะ ครับนี่คือส่วนราชการองค์กรปกครอง ส่วนราชการ นะครับที่ วางพวงมาลาถวายราชสักการะนะครับ12หน่วยงาน พระมหากรุณาธิคุณคุณูปการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานนะครับที่
จังหวัดสมุทรสาครครับ
ลำดับที่3
อำเภอเมืองสมุทรสาครที่ทำการปกครองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ครับขออนุญาตได้เรียนรายนามส่วนราชการทั้ง3ส่วนนะครับได้
ครับลำดับที่3อำเภอเมืองสมุทรสาครและลำดับที่4ที่ทำการปกครองจังหวัดสมุทรสาครครับ
ครับขออภัยนิดหนึ่ง
และลำดับที่5นะครับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครครับ
ครับนี่คือรายนามส่วนราชการนะครับที่
สมุทรสาครนะครับนำโดยคุณสุเทพแซ่เฮงนะครับท่านนายก
เทศมนตรีเทศบาลนครนะครับพร้อมทางคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่พนักงาน
ครับท่านสุภาพแซ่เฮง
รอประกอบพิธีพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการอีกครั้งหนึ่ง ครับลำดับที่2
ยิ้มหน่อย โอ้ยฝั่งนายก
ขวามือเลยครับ
โอเคครับ มันกล้องมันต้อง
การจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร นะครับต่างพระเนตรพระกรรณของในวันสำคัญนะครับต่อจากกรมทหารสื่อสารที่1ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับ ครับก็ขอ อนุญาต
ทหารนี่แน่นอนจริง
ครับและในส่วนของส่วนราชการหัวหน้าส่วนนี้นะครับก็ใช้เวลาประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะน้อมรำลึกราชการ รวมทั้งหมดนะครับ70ไป นะครับเกือบ90ส่วนราชการนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับรวมทั้ง เหล่ากาชาดนะครับที่ ได้ครับซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่าน
จุลภัทรแสงจันทร์นะครับครับขณะนี้ท่านก็เดินทางมาในบริเวณพิธีแล้วนะครับ คมนี้ครับเวลา 7 นาฬิกาณพุทธมณฑลสมุทรสาครนะครับตำบลบางแพอำเภอลาดยาวครับ
และก็อีกงานหนึ่งนะครับที่สำคัญยิ่งของราชการที่จะประชาสัมพันธ์เชิญกุลบุตรที่ ครับก็ประชาสัมพันธ์เรียนณตรงนี้นะครับเพื่อส่วนราชการต่างๆได้กระจายประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของข้าราชการในสังกัดหรือว่า ประชาชนในเขตพื้นที่นะครับก็สมัครได้ที่ วัดเจษฎารามหลวงพ่อนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
ก็เป็นการเทิดพระเกียรติ 85 พรรษา
ครับก็คงอีกสักครู่หนึ่งนะครับได้จัดเตรียมสถานที่นะครับในส่วนของ มาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับซึ่งวันนี้นะครับทุกสรีระสังขารหลวงปู่นะครับก็เรียนเชิญได้ที่วิหาร ที่ด้านในนะครับ
ครับ อีกสักครู่ก็จะเป็นการเตรียมสำหรับเข้าสู่พิธีการนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านจุลภัทรแสงจันทร์นะครับก็จะยืนหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ
นะครับอาจจะไม่ต้องตามลำดับความสูงนะครับแต่ว่า นะครับ
ก็กรุณาที่ได้ทุกท่านก็จะบรรทุกอาหารพร้อมกันครับ
กับท่านผู้ว่าประธานนะครับท่านเดินทางของท่านรองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านนะครับ
ผมจัดให้ เดี๋ยวพูดฝากผู้ว่ากันเลยนะ ผู้ว่าครับขออนุญาตครับเดินด้านข้างพวงต่อ เดี๋ยวขอยืนด้านข้างพวงมาลานิดนึงครับหันหน้านี้ครับหันหน้าออกมาครับใช่ครับ
แสงจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาคร เหล่ากาชาดผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ครู นักเรียน นักศึกษา พ่อค้า และประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร ทุกหมู่เหล่า ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ล้วนเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทิตา รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งกาลสมัยวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ศักราช 2411 ขณะทรงเจริญพระชนมายุ 15 พรรษา พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ อันใหญ่หลวง ยังความมั่นคง มั่งคั่ง ร่มเย็น เป็นสุข แก่อาณาประชาราษฎร์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดสมุทรสาครอย่าง
นะครับหน่วยงานราชการทหาร และก็ส่วนราชการทุกหน่วยงานที่ไม่ได้กล่าว คณะกรรมการทุก